ฮึบสร้างฝันรายการที่อยากให้คุณเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจในการตามฝันนะครับ แม้ว่าผลกระทบในช่วงเวลาที่ผ่านมาทำให้เราเนี่ยอาจจะหยุดพักจากการไล่ตามความฝันไปช่วงหนึ่ง อีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 นั้นก็คืออาชีพทนายความ วันนี้นะครับเราก็มีเรื่องราวทนายความท่านหนึ่ง ที่แม้จะต้องเจอกับวิกฤตหนักแค่ไหน เขาก็พร้อมฮึบสู้เพื่อรักษาสำนักงานกฎหมายของเขาไว้ครับ ทนายใหม่มีชื่อเสียงเรื่องการว่าความทำให้มีลูกความติดต่อเข้ามาปรึกษาเป็นจำนวนมาก ตัวทนายใหม่และทีมงานก็เลยมีงานให้ทำไม่ขาด แต่แล้วพิษโควิด -19 ก็ทำให้สำนักงานกฎหมายที่เขาก่อตั้งขึ้นต้องหยุดทำการ
วิกฤตครั้งนี้ทำให้เราเหมือนคนตาบอด ไม่รู้จะเดินไปทางไหนดี เราต้องดิ้นเพื่อให้รอดครับ
เป้าหมายของทนายใหม่ คือการรักษาสำนักงานทนายความของเขา เขาจึงนำประสบการณ์ที่เคยเป็นครูสอนกฎหมาย และเป็นอาจารย์พิเศษมาให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายออนไลน์ เป็นการหารายได้เสริมในช่วงที่ไม่สามารถว่าความได้ โดยทีมงานของเขาก็ช่วยเหลือกัน ถึงแม้ตอนนี้สถานการณ์จะเริ่มดีขึ้น ทนายใหม่กลับมามีงานว่าความแน่นเหมือนเดิม แต่ประสบการณ์ครั้งนั้นสอนให้รู้ว่าการปรับตัวจะเป็นตัวช่วยทำให้เราเอาตัวรอดได้ในทุกวิกฤต ทุกคนก็มีเหตุผลในการสู้เหมือนกับทนายใหม่ที่ฮึบสู้เพื่อรักษาสำนักงานกฎหมายที่เขารักนะครับ ผมก็ขอเป็นตัวแทนของแบรนด์ มอบเงินทุนเพื่อสานฝันพร้อมผลิตภัณฑ์แบรนด์ซุปไก่สกัดให้กับทนายใหม่เลยนะครับ เพื่อสนับสนุนให้มีแรงฮึบแล้วไปต่อครับ
ขอบคุณทางอเล็กและแบรนด์นะครับ ทุกอุปสรรคที่เราต้องเจอนะฮะ ต้องผ่านไปได้ ขอให้เราตั้งเป้าหมายที่มั่นคง สูดลมหายใจลึกๆ ฮึบแล้วผ่านไปด้วยกันนะครับ
ไม่ว่าเหตุผลในการฮึบของทุกคนจะเป็นอะไร แบรนด์ก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันให้ทุกคนได้ฮึบแล้วพิชิตความฝันของคุณครับ